แม่หน้าพ่อแบกเอิ้นลูกเอิ้นลูกแม่หน้าพ่อแบกลูก
น้ำท่วมเลย
เอิ้นแม่หน้าพ่อแบกลูกเอิ้นแม่หน้า เอิ้นแม่หน้าลูกนั่นนั่นแม่หน้าเอ้ยเอิ้นแม่หน้าพ่อแบกลูกบ๊ายบายลูกบ๊ายบายแม่หน้าบ๊ายบายแม่หน้าเออบ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอามาเอามาเออมันฝากแต่มันยกมาอีแตกอีแตกไอ้หน้าอยู่หันหลัง
ท่านใดเราตัดด้วยเงินใหญ่
แแต่ ฮอดเด้อบอกกลับบ้าน น้ำสีท่วม
เออ แต่เอ้ยถึงขนมแม่ของลูกแม่หน้าพ่อแบกเอิ้นลูกเอิ้นลูกแม่หน้าพ่อแบกลูก
น้ำท่วมเลย
เอิ้นแม่หน้าพ่อแบกลูกเอิ้นแม่หน้า เอิ้นแม่หน้าลูกนั่นนั่นแม่หน้าเอ้ยเอิ้นแม่หน้าพ่อแบกลูกบ๊ายบายลูกบ๊ายบายแม่หน้าบ๊ายบายแม่หน้าเออบ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอามาเอามาเออมันฝากแต่มันยกมาอีแตกอีแตกไอ้หน้าอยู่หันหลัง
ท่านใดเราตัดด้วยเงินใหญ่
แต่ฮอดเด้อบอกกลับบ้าน น้ำสีท่วม
เออ แต่เอ้ยถึงขนมแม่
ครับ สาธุ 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 สาธุก่อนสาธุ ต้องจับน้องซีน สาธุ สาธุกัน
สาธุเด้อลูกแม่หน้าเอิ้นแม่หน้านะ
เราเทพเทวาให้คุ้มครอง
พ่อแบก พ่อแบก
ของแล้วรวยแล้ว
พ่อแบกแม่หน้า
ของแล้วรวยแล้ว
เอิ้นแห้งๆเอิ้นแห้งๆเอิ้นแห้ง
มันตายแต่แม่มึงเรียกไปให้หน้าแน่
ๆพ่อแบก
มา
เออเอิ้นเอิ้นเอิ้นพ่อแบกเอิ้นพ่อแบก แม่หน้า น้องคิดคิดถึง
นั่งกินมาทำบุญ
บ๊ายบาย
อ่ะ ทอปัดมาเฮียงกันอีกอ่ะทอปัดกับน้องทินมา
ไปมาเฮียงกัน
อ่ะ
มา
ทอปัดนานาสวัสดีค่ะนานาสวัสดีค่ะนาแต่
บ๊ายบายบ๊ายบายนะนะ บายสวัสดีค่ะ
สวัสดีนานาก่อน
สวัสดีค่ะนานา
นายลูกมึงแน่น่ะมันนี่ เขาถ่ายไปอีแตนเบิ่งอีน่า
เออ
เอามา เอามาไปยัง
บ่ฮู้ได้บักยา
เขาเห็นแต่ความจำดีเนาะ
โอ้ย
มีหยังสิฝากให้ลูกให้หลานบัดนี้ลูกหลานอยู่เป็นสุขจังใดอวยพรให้ท่าแม่
อวยพร
อวยพรมา
อีแตนอีหน้าไม่เอา
สาธุ พ่อนี่ตั้งแต่นั่งหน้าน้ำก็ใหญ่ท่วมเด้อบ่แหน่แต่เงินแต่ทองไหล
เสาถ่วมซะ
ไหลมาเทมา
ไหลมาเทมาได้ให้ฟองแล้วรวยแล้ว
ไหลมาเทมา
บดนี้บดสิน
เออแม่หน้ารวยรวยรวยพ่อแม่รวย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 เด้อ
พอเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวย ว่า
ของแล้วรวยแล้ว
บกปักรักษาลูกหลาน
เออเด้อลูกแม่หน้ารวยรวย
มื้อนี้ได้มาทำบุญกับหลวงปู่สุเทพ
และมาทำบุญกับหลวงปู่สุเทพในมื้อนี้วันนี้
ฝากบุญฝากกุศลไปให้
ฝากบุญฝากกุศลไปให้ลูกหลานทุกคน
ให้จงเจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรืองเด้อ
98 เด้อ 598 598 ให้รางวัลที่หนึ่ง
แม่หน้าพ่อแบกแม่หน้าเต้
สิ่งใดก็ให้ได้ 434 598
โอ้นี่
สาธุ ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองละบัดนี้
คนเด้อ
เออ โทรมงเอาไปหาอาจารย์สุเทพผู้ใดเห็นเพิ่นว่าอีแม่อีแม่อีหน้าเพิ่นว่า มาเบิ่งแม่นี่อีหยังผู้ใดส่งมา
ว่าลูกหันขาดแต่ดมยา
ใส่อร่อยละหมวก ฮะนั่นหวอหวอมาแล้วลูก
บ่มาแล้ว
หวอหวอมาแล้วลูกหวอหวอ หวอหวอมาแล้วลูก
โอ้ยแดนไปไหนไปประธานดอกคนไปแล้วไปประธานดอก จากนี้บ่ฮู้เลย เราจะไปรถเขา
หวอหวอมาอีกแล้ว
มันสิไปใส่ แม่
นักเรียนก็เป็นแนวแนวพี่ว่า ขายหมูขายน้ำ
ของเรานะครับ เดินทางมาขอเพลงตั้งแต่หัวค่ำแล้วแต่งตัวรอตั้งแต่5 โมงนะ แต่งตัว5 โมงเห็นไปยืนอยู่ ซ้อมเต้นกันอยู่ตรงหลังรถอยู่เห็นเนี่ย ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ สนุกสนานพี่น้องเอ้ยโดนๆตัวหนึ่งบุญกฐิน1 ปีมีหนเดียวครับ1 ปีมีหนเดียวบุญกฐินของเรา น้องๆของเราก็เยาวชนของเราก็ซ้อมมาตั้ง2 อาทิตย์แล้ว พี่น้องเฮาอย่านั่งอยู่ซื่อเด้อพี่น้องเอ้ย สวดๆนะครับพี่น้องโอ้ย สุดยอดนะครับท่าเต้นไม่สมกับการแต่งตัวเลย กับน้องๆเยาวชนหนองทัพไทยของเรานะครับ ฝึกซ้อมมา2 อาทิตย์แล้วมั้งได้ข่าวว่า2 อาทิตย์แล้ว แต่งตัวกับเพลงนี่ไม่เข้ากันหรอก <laughs> รับซองขาวด้วยรับซองขาวกันเนาะ บอกว่าจะมาในเพลงสาวอีสานรำเพลิน สาวอีสานรำเพลินพี่น้อง เด็กหญิงไอ รดาเนาะณัฐวงศ์ เด็กหญิง จุตามาศนะครับจุธามาศปัญญาพี่น้องบ้านเฮาคือเก่า สนุกสนานพี่น้องเด้อรางวัลเด้อพี่น้องเด้อกันได้แล้วก็ออกทีละบนเวทีเลย นะครับ สำหรับรางวัลใหญ่ๆของเราเราก็จะมาจับบนเวที ของเราก็